Dengan kasih-Mu ya Rabbi.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ทำการละหมาดในขณะที่พวกท่านมีความมึนเมา จนกว่าท่านจะรู้ในสิ่งที่ท่านได้พูดออกไป คือส่างเมาแล้วค่อยไปละหมาด นะครับ ในขณะที่การละหมาดเนี่ย กำหนดให้กระทำวันละ5 ครั้ง คนอีกส่วนหนึ่งสวัสดิ์อีกส่วนหนึ่งก็มามองว่าต้องเลิกดื่มเหล้าแล้ว เพราะเราจะทำตัวเนี่ยไม่ให้เมาเมื่อถึงเวลาละหมาด เวลาหนึ่งเวลาใดเนี่ยคงจะไม่ได้ถ้าเรายังคงดื่มอยู่อย่างเงี้ย อีกส่วนหนึ่งก็จะเลิกตามไป ส่วนใหญ่ก็ได้เลิกไปแล้ว แต่ทั้งสองโองการที่ผมยกไปเนี่ยยังไม่ห้าม ยังไม่ห้าม ยังมีบางส่วนกินกันอยู่ไม่บาปแต่อย่างใดทั้งสิ้น จนกระทั่งเมื่อคนส่วนใหญ่เลิกเป็นอันดีแล้วเนี่ย โองการสุดท้ายจึงได้ถูกประทานลงมา อินนามัลคอมรุวัลมัยซิร วัลอันซอบวัลอัซลัม ริจซุนมินอามัลิชัยฏอนีฟัจตานิบูฮุ แท้ที่จริงสุรา การพนัน การบูชารูปเคารพ การเสี่ยงทายเป็นสิ่งโสมมที่เกิดจากการกระทำของชัยฏอน ซึ่งเกิดจากแรงกระตุ้นของชัยฏอน พวกท่านทั้งหลายจงหลีกห่างจากมันโดยเด็ดขาดฟัจตานิบูฮุนี่เป็นคำสั่งสุดท้ายเด็ดขาดว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะดื่มเหล้าอีกไม่ได้แล้ว เมื่อโองการนี้ถูกประทานลงมาทั้งหมดก็เลิกเหล้า โดยสิ้นเชิงไม่มีเหลืออยู่อีกเลย ทีนี้เหล้าที่คำว่าคอมที่ปรากฏในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย ความหมายเดิมมันหมายถึงเหล้าที่ทำมาจากผลองุ่น แสดงว่าคนในสมัยก่อนเขากินเหล้าชั้นดีนะ เหล้าที่ทำจากผลองุ่นเนี่ยเขาเรียกเหล้าไวน์ เหล้าไวน์เดี๋ยวนี้เขายังทานกันอยู่เหล้าไวน์ราคาแพงมาก ขวดหนึ่งเป็นแสนๆนะครับถ้าหากว่าอายุของมันเยอะเขาบ่มไว้นะเป็นร้อยๆปีก็มี นะครับ ยิ่งเก่ายิ่งแพง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเหล่านี้จึงไม่รู้จะไปเข้าใจมันเพื่ออะไรกันว่ามันทำไมมันถึงแพงนะครับ ปัญหาก็คือ อัลคอมเนี่ย คอมัดเนี่ยหมายถึงเหล้าที่ทำมาจากผลองุ่น แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำมาจากผลองุ่นอย่างเดียว เขาทำมาจากข้าวสาลีเขาทำมาจากแอปเปิลเขาทำมาจาก อะไรต่างๆโดยการหมักเนี่ย ผลไม้ต่างๆปัญหาก็คือ ฮารอมไหม ฮารอมไหมเฮนเนสซี่ที่มีขายกันอยู่ สปายไวน์คูลเลอร์ที่มีขายกันอยู่ นะครับ หลายชนิดไม่ได้ทำมาจากองุ่นแล้วมันจะฮารอมไหม เขาใช้หลักกิยาสนี่แหละครับ หลักกิยาสก็คือหลักเทียบเคียงข้อตัดสิน เหตุผลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้เนี่ย เพราะเมา ดังนั้นถึงแม้ว่า มีเหล้าใหม่ๆเกิดขึ้น ศาสนาก็สามารถที่จะตัดสินได้ โดยอีกตัวบทหนึ่งของ หะดีษของท่านนบีได้บอกว่ากุลลุมุสกิลินคอมรุน วะกุลลุคอมรินฮารอมุน ทุกสิ่งที่ทำให้เมานั้น ฮารอม ทุกสิ่งที่ทำให้เมานั้นเขาเรียกว่าเป็นคอมัด เป็นคอมัด และทุกๆคอมัดนั้น ฮารอมกินไม่ได้ ดังนั้นเหตุผลที่อัลลอฮ์ห้ามก็คือดื่มไปแล้วเมา มันจึงเป็นหลักว่าแม้จะมีเหล้าใหม่ๆเกิดขึ้น ปัญหามันอยู่ที่ว่า มันเป็นนะยิสไหมดื่มแล้วเมาไหม ถ้าเมาก็ฮารอมเหมือนกัน อย่าไปถามหาตัวบทในอัลกุรอานในอัลหะดีษไม่มีหรอก แต่ที่ตัดสินเนี่ย ด้วยวิถีทางโดยอาศัยเจตนารมณ์หรือหลักกฎหมายของอิสลาม ที่บอกว่าทุกสิ่งที่ทำให้เมานั้นฮารอม ปัญหามันจึงอยู่ที่ว่าสิ่งนี้เมาไหมถ้าเมาก็เรียกว่าเป็นคอมัด เป็นสุราเป็นเหล้าดื่มแล้วก็บาปเหมือนกัน แต่นี่เขาเรียกว่าเป็นการกิยาสซึ่งการกิยาสนี่มีหลายรูปแบบอย่างเช่นอะไรอีกอันหนึ่ง ลูกจะต้องตออัดต่อพ่อแม่ ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่เคารพพ่อแม่ อัลกุรอานบอกว่าอัลกุรอานสั่งห้ามไว้ว่าฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟิน ท่านทั้งหลายอย่าพูด แสดงความไม่พอใจต่อพ่อแม่ของท่านด้วยคำว่าอุฟ อุฟ ภาษาอาหรับใช้คำนี้ เวลาพ่อแม่เตือนหรือพูดนู่นพูดนี่ลูกก็อุฟ ภาษาบ้านเราไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะอาการที่แสดงออกแล้วมีเสียง ออกมาซึ่งแสดงว่าไม่พอใจพ่อแม่ ฮารอม ฮารอม ปัญหาถัดมาก็คือ มันฮารอมเรื่องนี้เรื่องเดียวเหรอ ถ้าถึงขั้น เตะพ่อเนี่ยฮารอมไหม ไปดูในตัวบทหะดีษตัวบทในกุรอานไม่มีนะ ที่ห้ามเตะไม่มี นี่ก็เหมือนกันถือว่าการเตะพ่อตบแม่เป็นเรื่องที่ฮารอมเหมือนกันโดยกิยาสมาจากอันนี้แหละเทียบเคียงข้อตัดสินมาจากอันเนี้ย ใช้คำพูดว่าอุฟ นะครับ อุฟเพียงแค่คำพูดเนี่ย นะ มันยังบาปเลย ไปเตะพ่อตบแม่นี่มันรุนแรงมากกว่าอุฟอีกใช่ไหมมันยิ่งต้องบาปมากกว่าเขาจึงตัดสินไง นี่เขาเรียกตัดสินในวิธีทางของการกิยาส ฟะตะวิรูยาอุลิลอับซอรจงพิจารณาเถิดโอ้ผู้มีสายตาทั้งหลายเมื่อเราพิจารณาแล้ว เราก็สามารถที่จะตัดสินได้ว่าอะไรที่มันรุนแรงกว่าที่ห้ามไว้ ยิ่งต้องห้ามมากกว่าด้วยซ้ำเขาก็เลยมาตัดสินนี่ก็เหมือนกันเนี่ย นะครับ ตัดสินว่าอะไรตัดสินว่าการสิ้นสัมปชัญญะเนี่ยเสียนละหมาดกิยาซันอัลนามี โดยเทียบข้อตัดสินกับการนอนหลับที่ทำให้น้ำละหมาดเสียไป มินบาบินเอาลา บอกว่าการเสียสัมปชัญญะเนี่ยมินบาบินเอาลามันยิ่งกว่านอนหลับอีกนะ นอนหลับนี่เราไม่ได้บ้าเราไม่ได้เสียสติ เราไม่ได้มึนเมาใช่ไหม เราเพียงแต่หลับไปเฉยๆ แต่ว่าถ้าเราเสียสติตอนที่เราตื่นอยู่เนี่ย นี่แสดงว่าเสียสติ เสียสัมปชัญญะแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งกว่านอนหลับด้วยซ้ำไป มันจึงเป็นเหตุผลสมควร ที่จะตัดสินให้เสียนละหมาดด้วยเช่นเดียวกัน ในวิถีทางของการกิยาส เราเรียกกันว่าเป็นกิยาสมุซาวี เป็นกิยาสในระดับเดียวกัน โดยมีเหตุผลร่วมกันก็คือ เรื่องของการเสียสติ สิ้นสัมปชัญญะนะครับเหมือนกับเล่าเมื่อตะกี้เนี่ยที่มาตัดสินในปัญหาใหม่ มันมีเหตุผลเดียวกันนั่นก็คือดื่มแล้วเมา จึงห้ามไง นี่คือใช้กระบวนการของการกิยาสเข้ามา เรามาดูในวงเล็บที่3วงเล็บที่3นี้พูดถึงการกระทบกันระหว่างผู้หญิงและผู้ชายที่สามารถแต่งงานกันได้ เสียนละหมาดถ้ากระทบกันโดยไม่มีสิ่งปิดกั้น เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเลยทีเดียว สามีภรรยามีนละหมาดแล้ว กระทบกันก็เสียนละหมาดดังนั้น ต่างคนต่างมีนละหมาดแล้วไม่ต้องการให้เสียละหมาดก็ต้องระวังอย่ากระทบกันโดยไม่มีสิ่งปิดกั้นนะครับ เรื่องนี้เคยมีปรากฏการณ์นะครับ มีคนมาเล่าให้ฟัง เขาก็ต้องการจะหยอกล้อกัน ในฐานะเป็นคู่สามีภรรยานะ ก็อีกคนไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยไปอาบน้ำละหมาดมาแล้ว พบกันก็ จับมือถือแขน อีกคนหนึ่งก็สะบัดเลยบอกอ้าว เพิ่งจะอาบน้ำละหมาดมาเดี๋ยวนี้เนี่ย มากระทบนี่ก็ต้องไปอาบน้ำละหมาดใหม่อีกนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับในชีวิตประจำวันของใครบางคน เท่าที่ผมทราบมานะครับดังนั้นมันเสียน้ำละหมาด หรือเวลาเราไปตะวาฟอย่างนี้เป็นต้นตะวาฟอิฟาดอมันต้องมีน้ำละหมาดใช่ไหมเราไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ก็ต้องระวังและในขณะที่ตะวาฟนี่อย่าไปกระทบกับสุภาพสตรีเดี๋ยวเสียน้ำละหมาด นะต้องป้องกันทุกวิธีทาง มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราทีนี้เราก็มาดูว่า มีหลักฐานนะครับในวงเล็บที่3ตรงนี้บอกว่าวะเลา นะครับ วะเลาเซาญะตะฮู แม้ว่าคนที่เราไปกระทบด้วยนี่จะเป็นภรรยาก็ตาม เสียกระทบเสียนละหมาดนะครับ เสียนละหมาด ไม่ใช่เป็นคนที่เราสามารถแต่งงานด้วยได้เราแต่งไปแล้ว นะเราแต่งไปแล้ว มันเสียนละหมาดอยู่แล้วล่ะ มันจะมีอยู่เพียงสามประเภทเท่านั้นนะที่กระทบกันแล้วก็ไม่เสียนละหมาด นะครับ เป็นพี่น้องกันโดยสายเลือด นะ เป็นพี่น้องร่วมดื่มนมมารดาเดียวกันแต่งงานกันไม่ได้กระทบกันก็ไม่เสียนละหมาด แล้วก็รวมตลอดไปจนกระทั่งถึง กระทบกันไม่เสียละหมาดอันเนื่องมาจากสัมพันธภาพทางการสมรส เช่นเราไปแต่งงานกับลูกสาวเขา นะครับ เมื่อไปแต่งงานกับลูกสาวเขาแล้วเนี่ยกระทบแม่ยายไม่เสียนละหมาด เพราะถือว่าแม่ยายเนี่ยได้ก้าวเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วยวิถีทางของการแต่งงานที่เขาเรียกว่าเป็นมุซอฮาเราะห์ นะครับ ดังนั้นเป็นการฮารอมมุอับบัดเป็นการฮารอมแต่งงานด้วยเป็นการถาวร ไม่ว่าเราจะอยู่กับลูกสาวเขาหรือจะหย่ากับลูกสาวเขาต่อไปในอนาคต เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแต่งงานกับแม่ยาย นะครับเป็นฮารอมมุอับบัดอย่างนี้ก็กระทบกันไม่เสียนละหมาด แต่ภรรยานี่เสียนละหมาดนะครับ วัลมัรอะตุลอัจนะบียะ คำว่าสตรีภายนอก สตรีภายนอกในที่นี้ก็หมายถึงสตรีที่เราสามารถจะแต่งงานด้วยได้ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเป็นญาติใกล้ชิดกันหรือร่วมดื่มนมเดียวกันหรือเกี่ยวข้องในเรื่องของการสมรสกัน ฮิยัลลตีไลซะบัยนะฮาวะบัยนัรรอจุลิมะฮรอมียะตุน สตรีภายนอกนี้ก็หมายถึงสตรีซึ่ง อะไร ซึ่งนาง และ บุรุษเพศนั้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะเป็นมะฮรอมกัน มะฮรอมก็คือบุคคลที่เราไม่สามารถแต่งงานด้วยได้เป็นมะฮรอมเวลาไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ขอวีซ่าเนี่ยเขาต้องมีมะฮรอมไง เพราะผู้หญิงเนี่ยห้ามเดินทางโดยลำพัง ศาสนาเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ดังนั้นต้องไปกับมะฮรอม ต้องไปกับมะฮรอมก็คือชายที่ ไม่สามารถแต่งงานด้วยได้ นะเช่นไปกับพ่อไปกับลูกชายไปกับพี่ชาย อย่างเนี้ย ถึงสามารถจะไปได้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคือการเดินทางทุกการเดินทางไม่ใช่เรื่องการไปทำฮัจญ์อย่างเดียว อิสลามไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเดินทางโดยลำพัง นอกจากจะต้องมีมะฮรอมไปด้วย สำหรับการไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยซึ่งเป็นถือว่าเป็นวาญิบเนี่ยถ้าไม่มีมะฮรอมไปด้วยก็ไม่วาญิบต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะ ไม่วาญิบแต่ในขณะเดียวกัน สำหรับการไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ซึ่งเป็นวาญิบนะซึ่งเป็นวาญิบเนี่ย ถ้าไม่มีมะฮรอมไป การจะไปก็ต้องมีเขาเรียกว่าเป็นนิซาต ไปกับนิซะซิกอต คือไปกับผู้หญิงหลายคนที่เชื่อถือได้ เพื่อจะได้ช่วยกันดูแล ใครจะมาคิดมิดีมิร้ายก็ทำไม่ได้เพราะอยู่ในกลุ่ม ของคนที่ไปด้วยกันก็ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัย แต่มีประเด็นหนึ่งซึ่งผมไม่อยากพูดนะครับ เกรงว่าจะไป ก็คงจะต้องพูดแหละครับ อันนี้แต่เฉพาะอะไรครับเฉพาะไปทำฮัจญ์อุมเราะห์ที่เป็นวาญิบเท่านั้นในกรณีที่ถ้าไม่ไปกับมะฮรอมเนี่ยยอมให้ไปกับสตรีที่เชื่อถือได้หลายคนได้ แต่ถ้าเป็นฮัจญ์สุนัต ถ้าเป็นฮัจญ์สุนัต จะต้องไปกับมะฮรอมเท่านั้น ถ้าไม่มีมะฮรอมไปด้วยถือว่าการเดินทางนั้นฮารอม ฮารอมการเดินทางไม่ใช่ฮารอมไปทำฮัจญ์สุนัตไม่ใช่ เราก็จึงจำเป็นจะต้องหาทางออก ที่จะไม่ให้ฮารอมมันเกิดขึ้น ถ้าจะไปทำฮัจญีสุนัตก็ต้องไปกับมะฮรอมเท่านั้น นะครับเรื่องนี้ได้ผ่านเข้าไปสู่ การฟัตวาซึ่งผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ด้วย ผมก็ได้ชี้ประเด็นนี้เพื่อให้ มีการตอบในเชิงของการขยายความ จะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง นะครับ เรามาดูต่อไป บอกว่า สตรีภายนอกเนี่ยคือสตรีที่ไม่มีภาวะ ห้ามแต่งงานกันระหว่างผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย นะ คือไม่ห้ามที่จะแต่งงานเราก็เรียกว่าเป็นสตรีภายนอก แต่งงานได้แต่งงานได้ นะครับมะฮรอมียะห์เนี่ยที่เป็นมะฮรอมียะห์เนี่ยคืออะไร ที่เป็นมะฮรอมเนี่ยคืออะไรมะฮรอมด้วยวิธีไหนบ้างบีนัสบิน มะฮรอมด้วยการสืบเชื้อสาย เมาะเราก็ผู้ชายนะเมาะเราก็คือ มะฮรอมะ ก็คือเป็น สตรีที่ไม่อนุญาตให้แต่งงานกับเราโดยเชื้อสายพี่น้องผู้หญิงของเรา ก็แต่งงานด้วยไม่ได้หลานผู้หญิงของเราก็แต่งงานด้วยไม่ได้นี่เป็นมะฮรอมทั้งนั้น โดยสายเลือด นะ บางครั้งมะฮรอมนี้เกิดขึ้น เอารอบออิน หรือโดยสาเหตุของการร่วมดื่มนม อย่างท่านไปไม่ได้ดื่มนมแม่ของท่าน แต่ถูกฝากให้ไปดื่มนมกับ แม่นม คนอื่น ซึ่งเขามีลูกอยู่แล้ว นะครับ เมื่อไปร่วมดื่มนมกับแม่นมอื่นเนี่ย โดยการดื่มนมเนี่ยมากกว่า5 ครั้ง นะครับมากกว่าอิ่มมากกว่า5 ครั้ง ศาสนาก็จะถือโดยปริยายว่าเด็กที่ไปดื่มนมนั้น เป็นมะฮรอมของครอบครัวนั้นไปเลย ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะไปแต่งงานกับแม่นมไม่ได้ถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นแม่จริงๆถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็จะไปแต่งงานกับ ลูกชายของแม่นมนั้นไม่ได้ ถือเสมือนว่าเป็นพี่น้องคานตามกันมาจริงๆนี่เราเรียกกันว่าห้ามแต่งงานโดยมีสาเหตุมาจากการร่วมดื่มนมมารดาเดียวกัน นะครับ เป็นมะฮรอมเหมือนกันเป็นมะฮรอมเหมือนกัน แล้วก็อีกประการหนึ่งเอามุซอฮารอติน หรือห้ามแต่งงานอันมีสาเหตุมาจากการแต่งงานการสมรส เช่นท่านไปแต่งงานกับตระกูลอื่นเนี่ย นะครับ ท่านก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลนั้น ท่านก็จะไปเมื่อไปได้ลูกสาวเขามาแล้วท่านก็จะแต่งงานกับ แม่ยายไม่ได้กับแม่ของแม่ยายก็ไม่ได้ นะครับ เพราะถือว่า เดิมทีเดียวไม่ได้ห้ามตอนที่เรายังไม่ได้แต่งงานแต่เมื่อเราไปแต่งปั๊บมันจะเป็นมะฮรอมทันที เขาจะเป็นมะฮรอมทันที ฮารอมมุอับบัด นะครับห้ามแต่งงานกันเป็นการถาวร ด้วยสาเหตุที่เราไปแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้ นี่เราเรียกกันว่าเป็นมะฮรอมด้วยวิถีทาง ของการสมรสนะครับ เอาผ่านไป เป็นอันว่า กระทบกันเสียนละหมาด เอาให้จบตรงนี้นะครับ วะลาตังกุดุ ซอกีรอตัน นะครับ วะลาตุงกอดุ ซอกีรอตุน นะครับ การกระทบ เด็กผู้หญิงที่ยังไม่มีความรู้สึกทางเพศยังไม่อาเกนบาเล็กเนี่ยไม่เสียนละหมาด ตอนนี้ สมรุก็จำไว้นะครับปกติการกระทบกับผู้หญิงที่แต่งงานกันได้เนี่ยมันเสียนละหมาด แต่ถ้าหากว่า ผู้หญิงที่เราไปกระทบเนี่ยเป็นเด็กที่ยังไม่มีความรู้สึกทางเพศ และจินตนาการไม่ได้ว่าจะไปมีความรู้สึกทางเพศเนี่ยนะครับ ก็ไม่เสียนละหมาดโดยเขาถือว่าซอกีรอตุนเนี่ยลาตุสตะฮา ที่ไม่เป็นผลทำให้เรา มีอารมณ์มีความรู้สึกทางเพศ ลาตุสตะฮา ที่ไม่เป็นเหตุทำให้เรามีความรู้สึกทางเพศเนี่ยเราไปกระทบเนี่ยไม่เสียนละหมาด โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นเด็กด้วยนะ วะลายังกูดุและจะไม่เสียน้ำละหมาดลิมัสซิซิน ด้วยการสัมผัสไปที่ฟัน ฟันไม่ใช่ผิวหนัง วัสะรี ด้วยการจับผมสัมผัสไปที่ผมไม่เสียน้ำละหมาดเพราะไม่ใช่ผิวหนัง วัซิฟรี และการไปกระทบที่เล็บ นะครับ การไปกระทบที่เล็บไม่เสียน้ำละหมาดลิอันนะซาลิกะ เพราะเหตุว่าสิ่งดังกล่าวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นฟันเป็นเส้นผม หรือเป็นเล็บก็ตาม ไลซะมาซันนะตะชะฮวาติน มันไม่ใช่เป็นเหตุที่จะทำให้เข้าใจได้ว่าจะก่อให้เกิดอารมณ์ทางเพศ ไปกระทบผมกระทบ ฟันกระทบ เล็บนะดังนั้นที่จะเสียก็เมื่อกระทบผิวหนังเท่านั้นนะ ผิวหนังของโซ่สีเท่านั้นเอาละครับวันนี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ วัลลอฮุอาลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Di-da-da-di-di-da-dum, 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 di-da. Dengan kasih-Mu ya Rabbi.